วานค่ะสิ่งที่ แม่ประวานได้มาเรียนรู้นะคะในหลักสูตร Academy เรื่องการมีระเบียบวินัยในตัวเอง คืออยู่ที่บ้านเนี่ยไม่มีใครบังคับเราเนาะเราอยากจะทำงานตอนไหนก็ได้ อยากจะผัดวันประกันพรุ่งก็ได้เพราะเราอยู่ที่บ้านไม่มีใครบังคับแต่การที่ได้มาอยู่ในบรรยากาศแบบนี้ ถ้าเราไม่ทำเพื่อนทำ เราก็ถ่วงเพื่อน ก็เลยได้เลยในเรื่องของการมีระเบียบวินัยในตัวเองค่ะ สำหรับผลลัพธ์ที่เกิดขึ้น ไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะตัวแม่ประวานนะคะแม่ประวานได้นำความรู้ที่ได้เรียนกับคุณเขมนะคะไปส่งต่อให้กับทีมงานที่อยู่ที่บ้าน ในรูปแบบของ คลิปวิดีโอด้วยแล้วก็การประชุมกลุ่มย่อยแล้วก็การประชุมกลุ่มใหญ่ เราได้นำสิ่งต่างๆที่ได้เรียนเนี้ยส่งต่อให้กับผู้นำ แต่ละสาย ทุกคนทำตามไม่ว่าจะเป็นการ list รายชื่อการวิเคราะห์รายชื่อการนำเสนอโทรบุ๊กเกตแล้วก็ปิดการขายเหล่านี้ ทุกคนมีผลลัพธ์ตั้งแต่สัปดาห์แรกที่ทำตามค่ะ สิ่งที่อยากจะฝากสำหรับคนที่อยากจะมา Academy นะคะ คือหลักสูตรนี้เหมาะมากๆเลยกับคนที่ยังไม่มีผลลัพธ์นะยังไม่เก่งออนไลน์ยังทำอะไรไม่เป็นเลยยังไม่มีทีมคือบอกเลยถ้าไม่มีความมั่นใจ ทุกสิ่งทุกอย่าง ที่ยังคลุมเครือนะคะจะลุยก็ลุยไม่สุดๆนะจึ๊กจึ๊กจักจักอยู่มาค่ะตัดสินใจมาที่นี่จะปลดล็อกให้กับทุกคน แล้วทุกคนจะเติบโตกับ Selection ได้อย่างสง่าผ่าเผยแล้วก็จะรับรายได้แบบมั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืนแน่นอนค่ะมานะคะ Academy รุ่น 3 เปิดรับแล้วนะคะวันที่ 24 แล้วเจอกันค่ะ